ที่เป็นบาปอกุศลเช่นประพฤติผิดศีล ผิดธรรม ติดอยู่ในอบายมุขเป็นต้นนี่อันหนึ่งนะให้เลิกละเสีย เลิกละโดยวิธีใดพยายามรักษาศีล เพราะรักษาศีลเนี่ยเป็นการควบคุมเป็นการสำรวมระวัง ความประพฤติปฏิบัติทางกายทางวาจาให้เรียบร้อยดีไม่มีโทษ ไม่เบียดเบียนตนเองแล้วก็ไม่เบียดเบียนผู้อื่น พูดอย่างง่ายๆก็คือไม่ประพฤติกายทุจริตวจีทุจริต ด้วยมโนทุจริต นะทุจริตก็แปลว่าไม่ดี ทุจริตทางกาย เช่นเจตนาฆ่าสัตว์ตัดชีวิตเจตนาลักช่อคดโกง ประกอบอาชีพทุจริตเจตนาประพฤติผิดในกาม นี่อย่างหนึ่ง แล้วก็ วจีทุจริตเจตนากล่าวคำเท็จหลอกลวงผู้อื่น แล้วก็ กล่าวคำหยาบคายด่าทอ แล้วก็ให้ร้ายป้ายสี โดยไม่เป็นธรรม แล้วก็กล่าวคำยุแยกให้แตกสามัคคีแม้แต่ นี่ว่าคราวก่อนว่าในวงการสงฆ์ ยังสงฆ์ให้แตกแยกกันเนี่ย ตายแล้วไปถึงอเวจีมหานรก แม้แต่มนุษย์ ชนทั่วไปเนี่ยกล่าวให้แตกแยกกันระหว่าง บุคคล คณะใหญ่ก็ดีคณะน้อยก็ดีหรือแม้ให้เขาแตกแยกในครอบครัว ก็ดีก็เป็นโทษนะ โทษหนักเหมือนกันไปเหมือนกัน นะแต่อาจจะยังไม่ลึกเท่า อนันตริยกรรมนี่ดังนี้เป็นต้น แล้วก็กล่าวคำที่ไร้สาระประโยชน์ และแถมยังมีโทษอีกด้วยบาง คือแนะนำผู้อื่นไปในทางที่ผิด ผิดทำนองคลองธรรมเนี่ย พระท่านเรียกเพ้อเจ้อ แม้นี่ เขาแปลมาว่าเพ้อเจ้อ ก็นี่แหละคำแปลแหละโยม คำแปล เขาแปลมาก็เราก็แปลตาเราก็แปลไปตามเขาแต่มาดูโอ้ไอ้คำว่าเพ้อเจ้อนี่ มันหมายถึง พูดคำที่ไร้สาระประโยชน์และแถม ถ้ามากหน่อยก็เป็นโทษ แนะนำไปในทางที่ผิด เป็นต้นว่าแนะนำว่าไปฆ่าคนโน้นคนนี้แล้วดีอย่างนั้นอย่างนี้ นี่เป็นต้นว่า โน่นว่า ผู้มี อำนาจอิทธิพลเบื้องบนจะชอบใจ ตายแล้วจะได้ไปอยู่ด้วยอะไรประมาณนั้น นี่เป็นคำสอนผิดๆเรียกว่าเพ้อเจ้อ หรือแม้แต่อ่อนลงมากว่านั้นแต่ไม่มีประโยชน์ ให้ นำไปสู่ความเจริญและสันติสุขหรือพ้นทุกข์ อันนี้ก็เรียกว่าเพ้อเจ้อนี่ เป็นต้น เช่นว่า ไปแล้วก็ไปเซ่นสรวงบวงวักอะไร อย่างนี้เป็นต้นนี่ก็เพ้อเจ้อเหมือนกัน เข้าข่ายเพ้อเจ้อเหมือนกัน หรือไปเอา ภูเขาเหล่ากาต้นไม้เป็นที่พึ่ง ซึ่ง จริงๆเนี่ย อาจจะเป็นที่พึ่งได้บางส่วนเช่นเทพพระบุตรเทพธิดาเขาได้รับเครื่องสังเวยเขาอาจจะให้คุณนะ ดังนี้เป็นต้นทีนี้เทวดาเนี่ยมันก็เหมือนคนเรานี่แหละ เทวดาผู้ปุถุชนเนี่ยมันก็มีกิเลสเหมือนคนนี่แหละ นะบางทีพอให้ได้กินบ่อยๆเข้าติดใจพอไม่ให้กินชักเป็นเรื่องนะ ชักเอาเรื่องเตือน เตือนน้อยๆให้ มีโทษอย่างนั้นอย่างนี้เอาต้องไปเซ่นสรวงบวงวักกันใหม่นี่อย่างนี้เป็นต้นนี่เป็นทางที่ไม่ให้พ้นโทษพ้นทุกข์ นะอาจจะ ให้แก้ทุกข์ได้นิดหน่อยแล้วก็ไม่พ้นจริงๆอ่ะ ดังนี้เป็นต้นเพราะฉะนั้นพุทธเจ้าตรัส อะไรที่ไม่นำไปสู่ ความพ้นทุกข์ ตรัสสอนว่าคำสอนนั้น เป็นคำสอนที่เพ้อเจ้อ ไม่ดี ดังนี้เป็นต้นไม่ใช่เป็นทางพ้นทุกข์นี่ บางทีเราก็อยู่กับเรื่องที่ ชาวโลกเขาว่ามันดีมีเหมือนกัน แต่ให้มีสติอยู่ว่านี่ไม่ใช่ทางพ้นทุกข์ อาจจะให้ความสุขเพียงชั่วขณะเกิดผลเหมือนกันนะไม่ได้ไม่เกิดนะแต่มันไม่ใช่พ้นทุกข์อย่างถาวรนี่ต้องให้ลึกลงไปตรงนี้แล้วเราจะเข้าใจ และเราจะมีปัญญามาพระพุทธเจ้าท่านตรัสสอนอย่างนี้ก็มีความหมายอย่างนี้ เพราะฉะนั้น ที่เราจะมารู้ลึกนี่ก็ต้องมาปฏิบัตินะท่านนะ บางทีฟังแต่เขาพูดดูแต่ตำราบางทีคนแปลตำรามาเขาก็แปลมาตรงๆอ่ะ เราก็บางทีเข้าใจคำแปลผิด แต่ถ้ามาปฏิบัติแล้วเราเข้าใจลึกซึ้งลงไปอ้อมันเป็นอย่างนี้ นี่แหละ เพราะฉะนั้นเมื่อกี้ก็เลยวกกล่าวไปถึงว่าครูบาอาจารย์ของอาตมา ก็ได้คอยเตือนคอยสอนคอยแนะนำว่า อย่าไปหมกมุ่นยึดติดจนหลงพูดอย่างง่ายๆโดยความหมายในคำพูด หมายความว่า ก็คือต้องปฏิบัติตามหลักกาลามสูตรนั่นนะ ก็คือต้องมาศึกษาปฏิบัติเอง เมื่อศึกษาปฏิบัติเองเราจะเข้าใจว่าที่พระพุทธดำรัสตรัสอย่างนี้ ที่เขาแปลมาอย่างนี้นะมันมีความหมายอย่างนี้ กว้างแคบอย่างนี้นี่เราจะเข้าใจด้วยตัวเราเอง นี่แหละ เพราะฉะนั้นอันนี้โยม แล้วก็พระก็แล้วแต่นะ การศึกษาสัมมาปฏิบัติ ปัญญามันเกิดขึ้นเป็นชั้นๆนะ ปัญญาชั้นที่หนึ่งด้วยการอ่าน การฟังอย่างนี้เรียกว่าสุตมยปัญญา ซึ่งเราฟังเราอ่านเราศึกษาค้นคว้ามันยังจะมีที่ผิด หรือถูก ได้ ถูกเต็มเต็ม 100% ก็ได้ หรืออาจจะลดความถูกลงมาเพราะความผิดมันเข้าไปแทรกหลงเข้าใจผิดเนี่ยมันลดเปอร์เซ็นต์ลงมาก็ได้สุตตมยปัญญา นะ บางทีเข้าใจผิดไปใหญ่ๆเลยก็มีคนละด้านเลยก็มี และก็เหมือนอย่างเรื่องคำว่าอรูปพรหมเนี่ยโอ้เข้าใจกันผิดมาเยอะเลย อาตมาว่า ค่อนประเทศไทยนี่ละมั้ง ว่าพรหมอรูปพรหมว่าพรหมไม่มีรูป เนี่ยเดี๋ยวนี้ก็ฟังกันไว้อย่างนั้นนี่ ถ้ามาปฏิบัติธรรมกายให้ถึงธรรมกายแล้วเห็น อรูปพรหมมันมีรูป แต่ว่าคนเห็น ไม่ได้เรียน หลักปริยัติทำไมเขาว่าอารูปก็เลยนั่งสงสัยอยู่นั่น แต่เมื่อเราเรียนปริยัติด้วยนี่สุตตมยปัญญาแน่ เราคิดไตรตรอง ไตรตรองก็ตามภูมิปัญญาของแต่ละคนไม่เท่ากันนะ มันไม่ผิดมีถูกได้อีก นี่เป็นจินตามยปัญญา ตัวนี้สูงขึ้นมาเนี่ยเป็นภาวนามยปัญญา ต้องรู้ทั้งหลักธรรมแล้วก็ตรึกตรองด้วยดี เจริญด้วย สุตตมยปัญญาจินตามยปัญญา แล้วมาศึกษาและปฏิบัติ ให้รู้แจ้งเห็นแจ้งสภาวะธรรมด้วยตนเองเป็นภาวนามยปัญญา เบื้องต้นเห็นด้วยปัญญาว่า สังขารทั้งปวงไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตา นี่เป็น ภาวนามยปัญญาหรือ เอาละเรียกว่าภาวนามยะ เป็นภาวนามยปัญญาในระดับ วิปัสสนาปัญญา วิปัสสนาปัญญานี่ ซึ่งเกิดจากอนุปัสสนาขึ้นมาจนถึงตัวปัสสนา นะตัววิปัสสนา ตรงนี้ นี่แหมนี่ต้องพูดกันให้เข้าใจอีกแหละ ต้องพูดกันให้เข้าใจ ภาวนามยปัญญาเนี่ยมันเริ่มเจริญขึ้นเมื่อเราพิจารณาสติปัฏฐานสี่ พิจารณาเห็นกายในกายเวทนาในเวทนาจิตในจิตและธรรมในธรรมว่า ประกอบด้วยปัจจัย ปรุงแต่งอย่างไร จึงต้องเปลี่ยนแปลงไปตามเหตุปัจจัยเรียกว่า อนิจจังไม่เที่ยง และ ทนอยู่ในสภาพเดิมไม่ได้ตลอดไปเรียกว่าทุกขัง ลงท้ายต้องแตกสลายหมดสภาพเดิมของมันไป ไม่มีอะไรเป็นแก่นสารสาระหรือเว้นจากแก่นสารสาระ ในความเป็นของเที่ยง ในความเป็นสุขที่ถาวรและในความเป็นตัวตนของใครแต่ผู้ใดทั้งสิ้นนี้ชื่อว่า วิปัสสนาปัญญา ซึ่งถูกยกขึ้นมาจากอนุปัสสนา การพิจารณากายานุปัสสนาสติปัฏฐาน เวทนานุปัสสนาสติปัฏฐานจิตตานุปัสสนาสติปัฏฐานธรรมานุปัสสนาสติปัฏฐานนี่มันเจริญปัญญาขึ้นมานี่ชั้นที่หนึ่ง ชั้นที่หนึ่ง เป็นภาวนามยปัญญาแต่ชื่อว่า วิปัสสนาปัญญา ทีนี้พอขึ้นไปเห็นแจ้งโอนี่ทุกข์เป็นอย่างนี้ เหตุแห่งทุกข์เป็นอย่างนี้ หนทางปฏิบัติเพื่อความพ้นทุกข์ให้ถึงบรมสุขอย่างถาวรเป็นอย่างนี้ ปฏิบัติไปแล้วได้สัมผัสได้รู้ได้เห็น ว่าสภาวะที่ทุกข์ดับเพราะเหตุดับมีได้เป็นได้จริงอย่างนี้ ตรงนี้เป็นภาวนามยปัญญาชั้นสูง เรียกว่าโลกุตระปัญญาเป็นปัญญานำให้พ้นโลก นี่แหละเป็นทางให้บรรลุมรรคผลนิพพานที่สิ้นสุดแห่งทุกข์และบรมสุขอย่างถาวร นี่เราปฏิบัติมาเนี่ยเพื่อเจริญปัญญาเป็นชั้นชั้นชั้นขึ้นมาอย่างนี้ ไม่ใช่มานั่งเฉยๆหรือมานั่งหลับตาเฉยๆไม่ใช่นะแต่พอเราปฏิบัติไปแล้วให้ถูกทาง ตามแนวสติปัฏฐานสี่ถึงธรรมกายของพระพุทธเจ้า ก็จะมีญาณเครื่องรู้เห็นตามที่เป็นจริงตามระดับภูมิธรรมที่ปฏิบัติได้ให้เจริญ ทั้งสุตมยปัญญาจินตามยปัญญาขึ้นมาถึงภาวนามยปัญญา ให้เจริญในระดับวิปัสสนาภาวปัญญาและโลกุตระปัญญา ละเอียดลึกซึ้งขึ้นไปจึงเป็นทางให้พ้นทุกข์ได้ เพราะเมื่อปัญญาเกิดขึ้นรู้บาปบุญคุณโทษตามที่เป็นจริงก็ตัดกิเลสเหตุแห่งทุกข์ได้ ตามระดับภูมิธรรมที่ปฏิบัติได้นี่ที่เราปฏิบัติมันเป็นอย่างนี้ แต่รวมหลักปฏิบัติทั้งหมดคือละชั่วทำดีทำใจให้ใส สัพพปาปัสสะอาการนังกุศลัสสู้ปสัมปทาสจิตตปริโยทปนังเอตังพุทธานาสาสนัง นี่ตามหลักพระพุทธเจ้าสรุปเอาไว้ นี่เราปฏิบัติตามนี้เพราะฉะนั้นมาปฏิบัติให้เข้าใจอย่างนี้อาตมาบางทีก็พูดแล้วพูดอีก นะโยมบางทีก็ถ้ามาบ่อยๆก็ฟังแต่การมาฟังได้ประโยชน์หนึ่ง คนไม่เคยได้ฟังในคำใดหรือเรื่องใด จะได้ฟัง นะบางทีฟังมา10 ครั้งเอ๊ะตรงนี้ยังไม่เคยได้ยินนี่ เอาละได้ฟังได้ความรู้สอง ถ้าเคยรู้แล้วความรู้นั้นแน่นขึ้นไปอีก รู้ด้วยวิญญาณยังไม่พอต้องรู้ไปถึงปัญญามันซึมซับอยู่ใน ตัวเองนั่นแหละ ที่มันจะก้าวเข้าไปสู่ ทั้งวิปัสสนาปัญญาและโลกุตระปัญญาตามลำดับเรียกว่าเห็นแจ้งด้วยปัญญา มันลึกซึ้งอย่างนี้นะธรรมะไม่ใช่ธรรมดาเพราะฉะนั้นเนี่ยมาเรียนรู้เนี่ย บางทีก็ บางท่านมาฟังก็จะเบื่อหน่ายก็ให้เข้าใจนะว่านี่นะ ได้ฟังในสิ่งที่ไม่เคยฟัง หรือสิ่งที่เคยฟังแล้วชัดเจนยิ่งขึ้น และยังความเลื่อมใสในคุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ และเป็นทางให้หลุดพ้นจากทุกข์ได้ หรือถึงความเจริญและสันติสุขได้ตรงนี้เป็นเรื่องสำคัญ นะเพราะฉะนั้นอาตมาบางวันมีกำลังก็เอาละพูดได้แต่บางทีไม่มีกำลังมากก็พูดน้อยหน่อยนี่วันนี้ คงจะมีกำลังมั้งเลยได้พูดมากหน่อยเอาละเป็นที่เข้าใจว่าเรามาปฏิบัติธรรมนี่เรามาทำอะไร และต้องมาทำความเข้าใจอย่างนี้แล้วก็มีอยู่อันหนึ่งซึ่งอาตมาพูดเมื่อสักครู่เนี่ยว่า อาจารย์ของอาตมาสอนว่าอย่าได้ไปหมกอยู่แต่ในตำราอย่างเดียวหรือคำพูด หรืออักขระ แล้วว่ามันแปลอย่างนี้ อะไรประมาณนั้น เมื่อมาปฏิบัติแล้วคำแปลอย่างนี้หมายความว่าอย่างนี้หรือกินความว่าอย่างนี้นี่มันจะเข้าใจอย่างนี้ อันนี้ก็ขอให้เข้าใจด้วยนะอันนี้ และก็ที่ อาจารย์อาตมาได้ชี้แนะนั้นไม่ใช่ว่าท่านจะพูดเองนะพระพุทธเจ้าตรัส เป็น ภาษาบาลีหรือภาษามคธนั่นแหละเป็นอย่างนั้นนะมีอยู่ในคัมภีร์เอาละ สมควรแก่เวลา